โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับเฮียเอพาปั่นเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะอยู่ในเกมบาคาร่าจะค่ายเซ็กซี่บาคาร่านะทุน500นะมาเลย ได้ห้องละ ห้องนี้มังกรแดงกำลังมาเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหดูดิออกป๊อก8ชนอีกนะ ห้องนี้แม่งหน้าวะหน้าโดนวะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ไป
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
เฮียจะอัดแดงนะเพื่อนๆนะห้องนี้เฮียจะอัดแดงนะตามมังกรนะ400 500ไปเลยโอเค เฮียจะอัดแดงออินเลยนะเพื่อนๆนะ ร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะฝนก็ตกนะแต่ร้อน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
<laughs> ไป ไม้แรกวัดกันเลยนะ โอ้โหหน้าเขาเปิดมาสวยเลยโอเค2แต้ม กงกงมา กงกงมายังไงเราเก่งแจ๋ว
Banker 4 แต้ม Player 2 แต้ม Banker ชนะ
เก่งแจ๋วเลยดอกนี้โอเค4แต้มเหยียบหัวไปดิ1,000นะเพื่อนๆบวกมาแล้ว
เริ่มการวางเดิมพัน
รวมทุนนะ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ไปต่อนะเพื่อนๆนะ ไปต่อนะ รอบนี้เฮียจะอัดแดงเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะแดงชนะด้วยไพ่2ใบนะควรอัดแดงนะเป็นมังกรด้วยเฮียอัดไป800กดโบนัสเพิ่มอีก200นะเพื่อนๆนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โบนัสนี่เขาจะมีบอกอยู่นะไอ้ตรงรูปเครื่องหมายquestion mark อะเครื่องหมายคำถามอะ โอเค ลุ้นไพ่ก่อน โอเคกงกง ขอแต้มให้มันตัดแต้มมันหน่อยโอเคบอร์ดอะไรมาก็ได้สวยงามเก่งแจ๋วเก่งแจ๋ว
Banker 7 แต้ม Player 0 แต้ม
ดอกนี้นะโบนัสเราเข้าด้วยนะเพื่อนๆนะไม้นี้นะโอ้โหบวกมา
Banker ชนะ
2,800 เลยนะแทงไป800บวกมา
เริ่มการวางเดิมพัน
2,800นะ โบนัสนี่คูณ5เลยนะครับ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
ชนะ7แต้มนะ แต้มห่าง7แต้มนะคูณ5ไปดิ โห ไม้นี้เฮียจะอัดแดงเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ 2,000 นะ ถ้าได้ปุ๊บเฮียจะถอนเลยนะไม้นี้นะถ้าได้เฮียจะถอนเลยนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ตอนนี้เราตามมังกรแดงอยู่นะนี่ไงที่เฮียเปิดให้ดูนะ จะเป็นตัวคูณนะถ้าอัดโบนัสนะโอเค โอเคบอร์ดขอแต้มกงกงไปกงกงให้เขาไปโอเค
Banker 4 แต้ม Player 0 แต้ม
กำไร10 เท่านะเพื่อนๆภายใน 2 นาทีนะทุน500
Banker ชนะ
บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ เฮียจะถอนแล้วนะพอแล้วนะบวกมา
เริ่มการวางเดิมพัน
4,800 บาทนะตอนนี้นะรวมทุน 500นะกำไร
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
4,300 บาทนะเพื่อนๆนะ2 นาทีเท่านั้นนะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะเจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆ